เนื่องในสัปดาห์ที่มีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาถึง สอง วันด้วยกันนะคะ เป็นเทศกาลหยุดยาววันอาสาฬหบูชาต่อเนื่องวันเข้าพรรษา วันนี้รายการ The People Show ของเราค่ะ ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องสถานการณ์พระพุทธศาสนาในประเทศไทย ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก ท่ามกลางวิกฤตการณ์ต่างๆ มากมายในยุคปัจจุบัน พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะพระธรรมยังคงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่หล่อหลอมสังคมนี้ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
และวันนี้นะครับทางรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านเพชรวัฒน์วัฒนพงศ์ศิริกุลนะครับท่านรองประธานคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและทางด้านของท่านดรนิยมเวชกามานะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสกลนครสกลนครนะครับในฐานะคณะกรรมาธิการศึกษาและติดตามงบประมาณนะครับตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้ง
สวัสดีครับ
ครับ
สองท่านนะ
สวัสดีครับ
ครับ
คะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเริ่มที่ทางท่านดรเพชรวัฒน์ก่อนนะฮะ
ครับผม
ในฐานะของรองประธานคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมเองปัจจุบันเนี่ยเรามองภาพของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยแล้วมีเสียงสะท้อนมีความกังวลในสถานการณ์พระพุทธศาสนาในบ้านเรายังไงบ้างฮะ
คือในฐานะที่เป็น กรรมาธิการนะฮะ
ครับ
การศาสนาและศิลปะและวัฒนธรรมเป็นรองประธาน
ครับ
มันค่อนข้างจะมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเยอะ
ครับ
นะฮะเกี่ยวกับใบปลิว
อืม
ใบโจมตี พระภิกษุสงฆ์
อืม
นะฮะ
อืม
อันนี้ค่อนข้างจะ อันตรายพอสมควร
ครับ
นะครับมันกลายเป็นประเด็นว่าบางทีพระเนี่ยนะฮะไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะฮะแต่ถูกกลุ่มอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ครับ
พยายามจะ หาความผิดให้ได้ ก็ทำเรื่องใบบัตรสนเท่เข้ามาอะไรต่างๆเข้ามา
อืม ครับ
ซึ่งมันเป็นประเด็นที่ พุทธศาสนาเสี่ยงมากนะครับต่อไปพระสงฆ์องค์เจ้านี่ก็จะได้รับอย่างนี้เยอะ
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งในในฐานะที่เป็นรองกรรมาธิการและเป็นกรรมาธิการนี่นะฮะ ก็ได้มีการปรึกษานะครับได้มีการพูดคุยกัน ในการที่จะไม่ให้พระเหล่านี้เนี่ยถูกใส่ร้ายป้ายสี
ครับ
นะครับเราไม่ได้ห่วงว่าพระถ้ากระทำผิดจริงในซึ่งซึ่งหน้านี้เราให้ดำเนินตามกฎหมาย
ครับ
แต่ในกรณีพระที่ถูกร้องเรียนเข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่สมเหตุสมผลที่พระควรจะได้รับ
ค่ะ
ครับ
นะครับบางทีบัตรสุนเทพมาใบเดียว แล้วก็ส่งมาลงชื่อไม่มีชื่อ
ครับ
นัดชื่อพลเมืองไทยอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนี้ฮะแล้วก็มาและพระให้ดีๆเนี่ยพระที่ชาวบ้านรักเนี่ยต้องหลุดจากการเป็นพระ
ครับ อืม
นะฮะมันเป็นประเด็นที่มันมันไม่ชัดเจน
แต่ก่อนจะหลุดก็ต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบก่อนด้วยเหรอฮะ
นี่แหละมันไม่มีกระบวนการตรงนี้แหละ
อ
อืม
นะฮะ
ืม
พอมีบัตรสนเทพปุ๊บก็เข้าไปดูพื้นที่ไปตรวจสอบตรวจสอบพอถึงเวลาก็มีปัญหามีประเด็นปัญหาพอเลย หกโมงเย็นหรือว่าอะไรเนี่ยก็อยู่ใน อ่าอยู่ในชั้นโรงพักอะไรนะก็จับสึกละ
อ๋อ
อืม
อันนี้อันตรายนะอันตราย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เบื้องต้นเนี่ยฮะเราก็อาทิตย์หน้าเนี่ยจะทำเรื่องถึงสำนักพุทธนะฮะสำนักพุทธชาติไปว่ากรณีพระถูกร้องเรียนเนี่ยท่านอย่าถือเป็นปัจจัยหลัก
อืม
ผู้ถูกร้องเรียนจะต้องมีความพร้อม หนึ่งจะต้องมีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเบอร์โทรศัพท์เซ็นให้เรียบร้อย
ค่ะ
ผู้ร้องหรือผู้ถูกร้องนะฮะ
เออโทษนะผู้ร้อง
ผู้ผู้ร้องใช่ไหมคนที่จะร้องเรียน
ผู้ร้องฮะคือบัตรสนเท่เนี่ย
อ่าถ้าเป็นบัตรสนเท่
พูดง่ายๆคือคนที่จะร้องเรียนพระที่อ่า
ต้องมีความพร้อม
ลงชื่อแค่พลเมืองไทยใช้ไม่ได้อีกแล้ว
ฮะ ไม่ได้แล้วฮะ
ค่ะ
อืม
ต่อไปก็จะต้องมีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านมีโทรศัพท์พร้อมเซ็น ลงลายมือชื่อทั้งหมด
อืม
อืม
แล้วก็บอกเหตุผลในการร้องเรียนให้ชัดเจน
ค่ะ
ครับ
ในกรณีอย่างเงี้ยพอเราเข้าส่งอ่าส่งไป ทางสำนักพุทธจังหวัดแล้วเนี่ยหรืออะไรก็ตามทีมาเนี่ยให้ถือปฏิบัติกันอย่างนี้
ครับ
อืม
อืม
พอทุกอย่างพร้อมถึงเข้าไปเช็คแต่เราคุ้มครองนะ
ครับ
คุ้มครองว่าคนที่มาร้องเรียนเนี่ยคุ้มครองเป็นความลับ
เป็นความลับ อ่า
แต่ถ้ามันไม่ใช่จริงคุณก็ติดคุก
อ่า
อื ม
นะฮะโดยมากจะเป็นอย่างเงี้ยคือพระนี่โดยมากไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
ค่ะ
นะครับก็จะโดนกลั่นแกล้งเงี้ย
ครับ
วันนี้เบื้องต้นเราเอาอย่างนี้
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นที่เราสามารถทำได้แล้วก็ ดำเนินการไปเอง
อืมคือผมทำข่าวมาสักระยะหนึ่งเนี่ยก็เคยได้ยินข่าวข่าวคราวแบบนี้แล้วก็มีคนส่งเรื่องมาที่ผมอย่างเงี้ยฮะแล้วก็หลายๆครั้งหลายๆคราวเองพอเราได้ไปสัมผัสกับพระคุณเจ้าเองก็ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีมีประเด็นข่าวแบบนี้ขึ้นมาแล้วพอเราไปปรับเปลี่ยนแก้ไขกระบวนการในการร้องเรียนแบบนี้มันจะทำให้คนที่เขารู้สึกว่าอยากตรวจสอบ
นะครับ อ่า อ่า ก็ไม่มี ฮะ
จะจะไม่กล้าหรือเปล่าฮะ
ไม่ไม่ก็คือก็กล้าได้แต่ต้องกล้า
ครับ
อืม
รับผิดชอบ นะในสิ่งที่ตัวเองทำขึ้นมานะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับเราไม่ได้ปกป้องใครแต่ปกป้องความบริสุทธิ์ทุกๆฝ่ายก่อน นะฮะ
อืม
อย่างเช่นยกตัวอย่างล่าสุดเนี่ย
ครับ
จังหวัดชัยนาทวัดอะไรศรีวิชัยวัฒนาราม
ครับ
ซึ่งมีเกิดเกิดเรื่องที่ที่มีผู้หญิงไปนุ่งกระโจมอกใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ที่เป็นข่าวดังอ่ะกระแสข่าวดังสักอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมา
ครับ
อันนั้นก็เป็นประเด็น
อืม
อืม
หาว่าพระไปสมสู่กับผู้หญิงในห้องนี้อย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
พอเรารู้ปุ๊บส่งกรรมาธิการลงไปทันทีฮะ
ครับ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองหมดนะฮะเพื่อจะหยุดเรื่องผิดคือผิดถูกคือถูก
ครับ
อืม
พระก็ไปจริงๆเนี่ยพระรูปนั้นเนี่ย อายุตั้งแปดสิบ แปดสิบแปดละ
ค่ะ
อืม
พิการ แล้วก็ถามโยมผู้หญิงว่ามาทำไม พระเขาจ้างมาทำกับข้าวกับปลาให้ไม่มีคนทำอะไรให้กิน
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ครับ
ตอนแรกบอกชู้สาวพอเช็คไปเช็คมาไม่มีพระพิการด้วย พระแก่แล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดไม่รู้ปุ๊บพระรูปนี้จับสึกละ
ค่ะ
อืม
ฟังดูเหมือนปัญหาโดยภาพรวมคือเรื่องภาพลักษณ์ของวงการสงฆ์หรือเปล่าคะที่ทำให้คนไทยนั้นเกิดดราม่ากันไปมากมายเกี่ยวกับประเด็นของพระพุทธศาสนา
เออ นะ ก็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 คือพระสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์นี่เป็นผู้สงบ
ครับ
นะครับเป็นผู้เสียสละเป็นเป็นผู้สงบนะดังนั้นก็จะเป็นเป้าสายตาในการที่จะใส่ร้ายป้ายสี
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะโต้ตอบไม่ได้
อืม
เราเราพอจะเข้าใจไหมคะว่าเขามีเบื้องลึกเบื้องหลังความคิดยังไงทำไมถึงจ้องจะโจมตีพระคุณเจ้าอ่ะ
ก็ก็อย่างกรณีรายนี้นี่รู้สึกว่านะฮะ เคยบวชเรียนด้วยกันมาแล้วก็เหมือนจะมีอคติกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
อื ม
ครับ มีการขัดกันแห่งผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมครับ
แล้วก็ ลักษณะอย่างนั้นแหละลักษณะอย่างนั้นนะลักษณะ
ค่ะ
ครับ
ขัดกันแห่งผลประโยชน์อะไรพวกนี้
อืม
ก็ไปใส่ร้ายป้ายสีกันซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละฮะกรรมาธิการเราเนี่ย กรรมาธิการการศาสนาเนี่ยแล้วผมอยู่อนุ กรรมาธิการพุทธศาสนา
ครับ
อยู่อนุพุทธด้วย
ค่ะ
อืม
เราต้องดูแลพุทธ
ครับ
ดูแลพุทธนี่คือดูแลความยุติธรรม
อืม
อืม
นะครับอย่างกรณียกตัวอย่างของพระสงฆ์องค์เจ้าไปกินเหล้าไปทะเลาะไปชวนตีคนอื่นเนี่ย
อันนี้ก็
ก็ความผิดซึ่งหน้า
ตามสมควรเหมือนกัน ครับ
นะฮะ
อ่า
อืม
แต่ถ้าเกิดใส่ร้ายป้ายสี
อ่า
นะพระอยู่ดีๆบอกพระรูปนี้ไม่ดี
ค่ะ
อืม
ก็ต้องมาคุยกัน
ครับ
ต้องมีหลักการและเหตุผลที่ชัดเจนเพราะพระเนี่ยแต่ละรูปเนี่ยที่โดนนี่นะฮะ
อืม
โดยมากเนี่ย บวชตั้งแต่เป็นเณรนะเล็ก
อืม
ครับ
ๆหกเจ็ดสิบพรรษา
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็พอมีชื่อเสียงโด่งดังก็จะถูกตัดทอนอย่างนี้แหละ
ครับ
นะฮะ
อืม
นะฮะ
อืม
หลายคนก็มองว่าที่เกิดแบบนี้เพราะว่ามีเรื่องของผลประโยชน์หรือเปล่าวัดแต่ละวัดรายได้ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ถ้าเกิดฟังขออนุญาตนะ
คือ
ฟังท่านนิยมพูดวันก่อนในสภาดูเหมือนว่าวัดแต่ละวัดดูไม่ค่อยดู
ฮะ
การจัดสรรงบประมาณอะไรแบบนี้ ท่านนิยมก็เพิ่งพูดไปนะ ทำไมถึงมีกลับกลายเป็นมีการร้องเรียนนะ ท่านนิยมแจมสักหน่อยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเงียบไป
ครับ
อ่า
คือผมเนี่ย ต้องต้องบอกกันนะ <laughs> เป็นสสสายวัดนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากเป็นกรรมาธิการติดตามงบประมาณแล้วนี่
ครับ
ในส่วนหนึ่งก็เป็นสสสายวัด เติบโตมาจากวัดอ่ะผมไงเคยบวชเรียนเขียนอ่านมา
ครับ
เพราะนั้นก็เห็นความลำบากของพระเห็นการทำงานของพระพอสมควร
อืม
นี่ตึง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 กราบเรียนว่า
ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนว่าพระ
ครับ
โดยโดยโดยธรรมชาติของพระก็เหมือนคนทั่วไป
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่เราให้เป็นสมมติสงฆ์
ครับ
ในหลายเรื่องมันก็อาจจะมีปัญหาบ้าง
อืม
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่า พระไม่มีศีลนะ พระส่วนใหญ่ก็ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเราจะไป เอาทุกเรื่องให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์คงไม่ได้แต่เราก็ต้องมีคณะ
อ่า
ครับ
กรรมการของสงฆ์เขาคอยตรวจสอบอยู่
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ท่าน บอกว่าเอ๊ะทำไม ผมไปพูดในสภาแล้วพระก็ลำบากไม่มีงบประมาณอะไรนี่
ค่ะ
ครับ
โดยความเป็นจริงมันก็เป็นแบบนั้นนะ
ครับ
ค่ะ
วัดส่วนใหญ่ถ้าเป็นอยู่ในตัวเมือง เป็นวัดที่มีรายได้จากญาติโยมเข้า
ครับ
อืม
อืม
เยอะๆทำบุญมันก็มี
ครับ
แต่ในขณะที่อยู่ตามหมู่บ้านตามชนบท
อืม
ยิ่งเจอปัญหาโควิดในทีนนี่
ค่ะ
อืม
พระไม่มีค่าน้ำค่าไฟเลย
ครับ
อ๋อ
บิณฑบาตก็ไม่ได้เพราะญาติโยมก็ไม่ได้มาใส่ลงวัดก็ไม่ได้ตอนหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ
อืม
เรื่องเป็นปัญหาซึ่งผมต้องถามในสภาอยู่บ่อยๆว่าแล้วพระกลุ่มนี้เขาให้มีชีวิตอยู่ยังไง
อ่า
อืม
พระก็คือคนไทยคนหนึ่งอ่ะคือคนคนหนึ่งเพราะนั้น
ค่ะ
ครับ
ทาง รัฐบาลก็ต้องเข้าไปดูแลบ้าง
ครับ
ในส่วนที่ที่พูดนี่นะ
ค่ะ
ครับ
คือคือเอาจากชีวิตจริงมาพูด
ครับ
ไม่ได้เอาจากดราม่าไม่ได้เอาจากอะไรเลย
ค่ะ
เพราะผมเป็นคนสสบ้านนอกแหละ
อืม
ค่ะ
ครับ
เติบ
เห็นในการอภิปรายคุณนิยมบอกว่าให้สงสารพระคุณเจ้าบ้าง
คือคือตอน
นี่ประโยคเด็ดเลยนะคะประชาชนทั้งบ้านจำได้เลย
ครับสงสัย ครับใช่ครับคือผมไปมองไม่แค่วัดธรรมดา
ครับ
ที่ที่ประปรายวันนี้ว่า คำว่าสงสารว่างบประมาณในหลายเรื่อง ผมพูดถึงมหาลัยสงฆ์ด้วยวันนั้น
อืมอืมอืม
หมายว่ามหาลัยมหาจุฬาก็ดีมหามกุฏก็ดี
ค่ะ
แล้วก็มาถึงสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วย
ครับ
คือมัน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 ใส่ในเวลาอันสั้นน่ะ
อ่า
อืม
ฉะนั้น ผมต้องบอกว่า ในทางมหาลัยของสงฆ์เนี่ย เราผมเป็นคนที่ชอบไปดูในเรื่องงบประมาณท่านก็บอกเราผมเป็นกรรมการธิการงบประมาณ
ครับ
ค่ะ
คือเราเป็นสสนี่ พอจะอภิปรายงบเข้างบหกสี่เข้าเนี่ยนะ
อืม
เราก็ต้องไปดูหนังสือขาวเรียกว่าขาวคาดแดงไปรู้จักกันในวงการของสภาดูรายละเอียดของงบประมาณต่างๆ
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า มหาลัยของสงฆ์เนี่ยแบบมหาจุฬานี่
ครับ
มจรนี่
อืม
เขามีนักศึกษาอยู่สองหมื่นห้าพัน
ครับ
ค่ะ
รูปคนนะทั้งคนทั้งทั้งรูปเนี่ยทั้งพระทั้งโยมนี่
ครับ
ผมไปดูเขามีได้งบประมาณที่รัฐจัดสรรเนี่ยแค่พันหกร้อยล้าน
อื
ท่านคิดดูสิ
อืม
ม
ครับ
ทั้งหมดนะไม่ใช่ให้เงินเดือนไม่อะไรนะทั้งอาคารทั้งทุกอย่างนะ
อืม ครับ ค่าบริหารจัดการค่า
ค่ะ
ทั้งหมด
สถานที่ค่าน้ำค่าไฟ
เออ พันหกร้อยล้าน
ครับ
กับพระที่นักศึกษาทั้งเป็นพระเป็นโยมเนี่ยพันเอ่อสองหมื่นห้าพันรูปคน
ครับ
ค่ะ
ในขณะที่มลนี่คือมมลหมายว่ามหามกุฏเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาก็มีนักศึกษาอยู่ เก้าพัน กว่า
ครับ
เก้าพัน กว่ารูปคนนี่นะ
ครับ
อ่า
ท่านรู้ไหมว่าได้งบประมาณเท่าไหร่ แปดร้อยล้าน
ไม่ถึงพันล้าน
เออ
อืม
อืม
แปดร้อยล้านน่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าคิดดูที
อืม
งบจัดการทั้งหมดนะแล้วผมได้ทราบจากระดับผู้บริหารทั้งสองมหาลัยนี่ รัฐบาลไปตัดงบเขาเรื่องการดูแลรักษาการดูเวรยามหกรปภนี่
ค่ะ
ปีนี้ไม่ให้เลยปีหกสี่นี่
อืม
อ่า
นี่ผมก็เออเกิดสะท้อนใจอะ
ค่ะ
ครับ
อะไรมันเกิดขึ้นในวงการสงฆ์ผมถึงบอกว่าสงสารพระบ้าง
อืม
พระก็คือต้องเราเข้าใจว่า มหาลัยเหล่านี้
อืม
เอาคนยากคนจนเข้ามาเรียนนะ
ค่ะ
ครับ
ที่บวชมาเรียนไม่ใช่คนรวยไม่คนไม่มีตังค์
อืม
เป็นลูกหลานจากชาวบ้าน
ครับ
อ่า
เพราะนั้นในจุดนี้
อืม
ค่ะ
ต้องให้งบประมาณบ้าง
อ่า ถ้าจะมีงบเพียงพอเข้าไปบริหารจัดการในส่วนของวัดเองค่าเทอมค่าเรียนค่าการเรียนการสอนต่างๆ
อ่า ครับ
เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าพระเองก็ก็ไม่สามารถทำมาหากินได้เหมือนเราใช่ไหมฮะเราเองยังมีมีเงินเดือนเงินเงินเดือนต่างๆ
ครับครับครับ
ที่จะมาบริหารจัดการฮะท่านเพชรวัฒน์ฮะแล้วแบบนี้เนี่ยอย่างที่ฟังท่านนิยมมา
อืม
แล้วเราจะดูแลให้ให้มั่นคงกันได้ยังไงฮะ
คือ คือคือคืออย่างนี้ฮะอย่างกรณีพระเดือดร้อนโควิดนี่นะฮะ
ครับ ครับ
วันนั้นท่าน อะไรนะท่านเทวัญ ลิปตพัลลภนะฮะขอ
ท่านเทวันนะ
ค่ะท่านรัฐมนตรี
อนุญาตที่เอ่ยนามนะฮะ
ครับ
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
รัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีเขาก็บอกว่าจะ เยียวยาพระรูปละหกสิบ
ครับ
บาทต่อวัน
อ่า
นะครับ
อืม
แล้วก็จำนวนอยู่หกสิบวันนะฮะ
ครับ
ต่อวันและหกสิบวันนะฮะ ซึ่งเราก็กรรมาธิการเราก็ได้รับหนังสือร้องเรียนเยอะ
ค่ะ
นะฮะบอกว่าเฮ้ยพระไม่ได้
อืม
นะครับก็เลยมีการประชุมกันกรรมาธิการที่ผ่านมามีมติร่วมกันเนี่ยส่งเสนอส่งไปนะฮะว่าอย่างน้อยเนี่ยนะฮะ พระเนี่ยการเยียวยาแต่ละรูปเนี่ยนะฮะต้องร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทต่อวัน และต้องเก้าสิบวัน แล้วค่าน้ำค่าไฟเนี่ยถ้าเป็นไปได้ตัดเลยไม่ต้อง
ครับ
ซึ่งท่านเทวันบอกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ก็สมมติว่าร้อยบาทก็จะเสียเก้าสิบเจ็ดบาทบอกไม่ต้องตัดให้เลย แต่ตอนนี้ได้ยินข่าวแว่วว่าจะเหลือ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตัดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่าน้ำค่าไฟเงี้ยสมมติว่าค่าไฟน้ำค่าไฟเดือนหนึ่งหมดหมื่นบาทก็จะเสียแค่
ครับ
ห้าพัน บาท
อืม
ค่ะ
ซึ่งเราก็ยังไม่ค่อยยอม
ครับ
เพราะว่าอะไรคือพระเนี่ยฮะอย่างที่พี่นิยมบอกฮะตื่นเช้ามาสิ่งที่ติดตัวมากับพระคือบิณฑบาต
ครับ
ถ้าเราเปรียบไปก็เหมือนภาษาง่ายก็เป็นขอทานเนาะ เช้ามาเข้าไปขอทานนะพูดตรงๆอ้าวบิณฑบาตโปรด
อุ๊ย
ค่ะค่ะ
สัตว์อะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ไม่ใช่เอาเงินไปซื้อเองนะฮะ
อืมใช่
และชาวบ้านตอนนี้เขาห้ามออกเขาเขาห้ามเขาวัดทำบุญเนื่องจากโควิด
อ๋อ
ไปบิณฑบาตก็ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
แล้วจะกินอะไรล่ะ
อืม
ฟังดูมีหลายปัญหาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมสถานการณ์พระพุทธศาสนาในขณะนี้นะคะโดยเฉพาะสถานการณ์เกี่ยวกับพระสงฆ์
เออ ฮ่า
ซึ่งเหมือนกับเป็นเป้าของสังคมเป็นเป้าของด
ครับ
ฮ่า
ราม่าต่างๆมากมายงบประมาณก็ไม่มีพระสงฆ์เองก็เงียบแต่เราเชื่อเสมอค่ะว่าในวิกฤตมีโอกาสค่ะพระพุทธศาสนาของประเทศไทยยังมีทางรอดอยู่เดี๋ยวช่วงหน้าพูดคุยกันต่อนะคะทั้งสองท่านยังอยู่ร่วมกับเราพูดคุยกันว่าแล้วทางรอดของพระพุทธศาสนาณวันนี้จะอยู่ตรงไหนพักครู่เดียวค่ะ เมื่อสักครู่ได้พูดคุยกันไปถึงปัญหาถึงความเสี่ยงต่างๆสถานการณ์พระพุทธศาสนาในประเทศไทยที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขช่วงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะที่จะต้องมาดูกันแล้วการแก้ไขจะต้องอยู่ตรงไหนทางออกสถานการณ์พระพุทธศาสนาในบ้านเราอยู่ตรงไหนนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสองท่านที่เดินทางมาค่อนข้างไกลเลยเดี๋ยวเราเริ่มพูดคุยกันต่อดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่า ท่านดรพิชวัฒน์ฮะ ตะกี้เราคุยกันมองซ้ายก็เห็นปัญหามองขวาก็ยังไม่เห็นจะทางรอด <laughs> ในฐานะของคณะกรรมาธิการเราได้คุยกันไหมฮะว่าทางรอดเนี่ย หลังจากนี้จะเป็นยังไงฮะ คณะกรรมาธิการของเรา
คือคือทางรอดเนี่ยฮะเราก็มีการนะฮะ ประชุมกันนะฮะ
ครับ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่มีทางเหตุการณ์ทางการเมืองนี่ไม่มีกรรมาธิการนะเกี่ยวกับสสที่มาจากสสโดยตรง
ครับ อืม
ตอนนี้สสโดยตรงเนี่ยมาแล้วนะฮะมาแล้วประเด็นแรกที่เราจะทำนะฮะก็คือ
ครับ
ทำพรบขึ้นมาพรบคุ้มครองและอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
จะดูแลทั้งหมดเป็นเป็นภาค พุทธศาสนิกชนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องพระเรื่องเจ้า
ครับ
ตอนนี้อย่าเอาพระมาพูดเพราะพระเป็นพระสงบ
ครับ
อ่า
นะครับแต่เราเป็นชาวพุทธเราต้องมาคุ้มครองท่าน
ค่ะ
อืม
ตั้งพรบขึ้นมาเลยนะฮะ
อืม
ครับ
เช่นยกตัวอย่างว่าพระรูปนี้ โดนต้องคดี
ครับ
ค่ะ
โดยมีข้อสงสัยอะไรต่างๆนาเนี่ย โดยมากก็จับสึกเลย
อืม
ซึ่งประเด็นที่ตามมาเห็นไหมขาดความเป็นพระ
ครับ
วันนี้เราไม่ได้
อืม
นะครับต้องมีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเรื่องและเข้าไปยุ่งในส่วนเกี่ยวกับ
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับสถานีตำรวจ
ค่ะ
ต้องให้ประกันตัวต้องให้อยู่เป็นเรื่องเป็นราว
อ่า
จะจับสึกได้ก็ต่อเมื่อ ศาลฎีกาพิพากษาว่ากระทำความผิดจริง
ค่ะ คุ้มครองเรื่องกระบวนการยุติธรรมในคดีที่
อืม
อ่าฮะไม่งั้นไม่ได้ฮะอย่างที่ผ่านมาเห็นไหมพระ
เกี่ยวข้องกับสงฆ์
มีคุณูปการต่อพุทธศาสนาเยอะแยะเลยที่โดนนะฮะ
ครับ
ที่ผ่านมาเห็นไหมฮะก็เราก็เสียใจ
ครับ อืม
เพราะเราไม่มี ชาวพุทธเราไม่ได้ออกมากัน
อืม
อะไรก็มอบหมายให้พระแล้วพระพูดได้เป็นพระเขานิ่งอ่ะ
อ่า ค่ะ
ครับ
แล้วการนิ่งเนี่ยตกเป็นเป้า
อืม
ดังนั้นเราชาวพุทธเราต้องออกมาพระไม่ต้องออกชาวพุทธจะออกมานะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้กรรมาธิการนะฮะก็เอาเรื่องนี้เป็นหลัก
ครับ
หลายๆเรื่องฮะมีสี่พรบด้วยกันที่จะออกมามีพรบพุทธสังเวชนียสถาน
อ่า
ครับ
ค่ะ
นะครับมีพรบธนาคารพุทธด้วย
อืม
อันนี้ฮะนะครับแล้วมีพรบนะครับ ส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนา
ครับ
ประชาชนชาวพุทธทั้งนั้นทำ
อืม
นะฮะให้พระเขาอยู่นิ่งๆนะครับต่อต่อไปนี้นะฮะกรรมาธิการโดยสสท่านนิยมแล้วแหละอันนี้ที่ปรึกษานะ
ค่ะ อ่
ครับ
ที่ปรึกษาฮะผมเชิญ
า ค่ะ
อืม
ท่านมาเป็นที่ปรึกษา
ครับ
เราจะไม่ปล่อยให้พระสเปะสปะ
อืม
อะไรก็ถูกโจมตีอะไรก็ถูกใส่ร้ายใส่ความนะเสียเสียหายเสียหายวงการ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
พุทธนะ
คาดว่าจะเป็นรูปเป็นร่างจากเมื่อไหร่คะกฎหมายทั้งสี่ฉบับที่ทำ
ก็อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเข้ากรรมาธิการนะฮะ
ครับ
ชุดใหญ่
อืม
แล้วก็ส่งผ่านไปที่ สภาผู้แทนราษฎร
อืม
ค่ะ
นะครับน่าจะเป็นว่าเต็มที่น่าจะเป็นปีหน้า
อ่
ครับ
เพราะพอเพราะถ้าพรบเหล่านี้ออกมาเนี่ยก็พระสงฆ์องค์เจ้าก็
า
ก็จะดีนะ
ค่ะ
ครับ
มารศาสนาก็จะต้องถอยไป
อืม
นะครับเพราะว่า
อืม
ชาวพุทธเอง ออกมาต้านออกมาเป็นเกราะกำบังให้กับพระ
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่พระต้องออกมาสู้เองนะ
ครับ
ทุกวันนี้พระออกมาสู้เองนะชาวพุทธได้แต่ร้องไห้ร้องไห้ต่อไปไม่ต้องร้องไห้ออกมาสู้ออกมากันพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้ใครมาทำร้ายพระตีดีนะ
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ถ้าพระไม่ดีก็ไม่เป็นไร
ครับ อา
ก็ดำเนินคดีไป
เราจะผลักดันกฎหมายเนี่ยออกมา
ค่ะ
ห้า
ดูแลและก็คุ้มครองนะครับ
ห้า ต้องต้องเป็นอย่างนี้ไม่งั้นก็ต่อไปนะครับพระดีๆศาสนากำลังจะเจริญนี่รุ่งริ่งหมด
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อ่าอันนี้คือในส่วนของคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมทีนี้ทางส่วนของสภาผู้แทนราษฎรบ้างค่ะ
ครับ
ครับ
เราจะช่วยกันชี้ทางรอดพระพุทธศาสนาอย่างไรได้บ้างคะ
คือ ทางสภานะผมถึงเป็นสส ของพื้นที่
ครับ
ของ
สสเขต
เป็นสสเขตสสสายวัดละผมนี่ <laughs> สสสายวัด
ครับ ครับ
เราต้องทำความเข้าใจกันว่าต้องเข้าใจ รัฐบาลเอง พี่น้องประชาชนมันต้องมีสัมมาทิฏฐิต่อพระซะก่อนอันดับแรก
อืม
อย่าไปมองพระผิดทุกเรื่อง
อืม อย่าเป็น
ค่ะ
นี่ในความคิดผมนะ
มิจฉาทิฐิ ครับ
ต้องมีสัมมาทิฏฐิซะก่อนไม่ใช่อะไรก็คิดไว้ก่อนเป็นวิชาไปแล้วนี่อย่างอื่นมันผิดหมดเลยกระบวนการมันไปไม่ได้
อืม ครับ ครับ
การปฏิรูปพระพุทธศาสนานี่ เราต้องคิดว่าทำยังไง จะให้ คนจะส่งเสริมให้พระ
ค่ะ
ปฏิบัติ ชอบ ญาติโยมตั้งอยู่ในศีลธรรมนี่คือเป็นประเด็นต้องคิดเลย
ครับ
ไม่ต้องไปศึกษาลึกซึ้งอะไรหรอกเอาแค่เรามีจิตสงบเรามีเจต
ค่ะ
ใช่
นาดีต่อพุทธศาสนา
ครับ
อันนี้คือเป็นประเด็นพี่น้องประชาชนชาวพุทธต้องคิดกันต้องมาช่วยกันไม่ใช่อะไรต้องคิดไว้ก่อนผิดไปแล้วนี่แบบ
ค่ะ
ครับ
ท่าน
อืมมันก็
ดอกเตอร
พอตั้ง
จะกลายเป็น
ว่านี่
ประเด็นขึ้นมาปุ๊บคนไม่เชื่อแล้ว
มิจฉาทิฏฐิกับศาสนาไป
ไม่เชื่อแล้วผิดแล้ว
เออ
อืม
มองผิดบางทีมันก็ไม่ใช่นะมันเป็นดราม่าก็มีผมจะบอกว่าพระก็คือพระนะ
ค่ะ
ครับ
ท่านบวชแต่เล็กแต่น้อยแบบผมนี่ก็ก็บวชแต่จบป
อ่า
สี่ มาอย่างนี้
ครับ
ความรู้ทางทางโลกมันน้อยสมัยก่อนอันนี้ก็ศึกมาหลายปีแล้วสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ถ้าปฏิรูปพระศาสนานี้ต้องสร้างความเข้าใจระหว่างประชาชนกับพระ
อืม
อืม
นั้นผมจะบอกว่าผมจึงพูดตอนอภิปรายในสภาเรื่องสำนักพุทธเนี่ย
ครับ
พระได้น้อยจริงๆตังค์ ท่านรู้ไหมว่าสำนักพุทธในงบประมาณทั้งหมดเนี่ยแค่ สี่พัน กว่าล้านเอง
ครับ
สำนักพุทธนะและดูแลพระทั้งประเทศ
อืม อืม
ผมจึงไปมองว่าเอ๊ะเงินส่วนนี้ไปใช้อะไรทำไมมันมันน้อยเหลือเกิน
สองแสนห้าหมื่น
อืม
พระ สองแสนกว่ารูปนี่นะ
ครับ
เกือบสามแสนรูปนี่ ผมจึงเห็นว่าการศึกษาปริยัติธรรมเนี่ยผมเห็นพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่ให้ผมดูเนี่ยผม
อ่าครับ
ผมจะเป็นความภูมิใจ
ครับ
อ่า
คือพระนี่ ก็รู้แล้วพระนี่คือคนมาจากครอบครัวที่ยากจนบ้าง จะมีเงินบ้างแต่นิดหน่อยแต่ว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่ยากจนเพราะนั้น
ครับ
ถ้าการศึกษานี่ ไม่ดูแลพระคนกลุ่มนี้ที่บวชแต่เล็กแต่น้อยยากจนนี่
ค่ะ
ครับ
แล้วจะเอาเงินส่วนไหนมาช่วยผมเห็นงบประมาณตกหัวละหกสิบบาทการศึกษา
อืม
ผมเองรับไม่ได้เลยนะ
ครับ
ต้องลุกมาพูดอ่ะ ผมเคยไปคุยกับพระหลายวัด แล้วเอาพระที่มาสอนได้เงินกันยังไงเขาบอกบางวันก็ไม่มีค่ารถมาเพราะให้เดือนละสองพันกว่าบาท
ครับ
ค่ะ
สอนปริยัติธรรมเนี่ยนะ
อืม
สอนพระปริยัติธรรมเนี่ย
ครับ
ไปทำกับสายสามัญด้วย อันนี้ถึงบอกว่าถึงเวลาเราต้องช่วยกัน
อืม
ครับ
อย่าไปคิดเอาพระผิดเลยถ้าถามว่าผมเนี่ยมองว่าพระดีทุกเรื่องไม่ใช่ฮะ
ครับ
ก็มีบ้างก็พระคือปุถุชนเราต้องช่วยกันตรวจสอบผมถึงเห็นงบประมาณตัวหนึ่งผมไปเปิดดูเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ดูแลพระสงฆ์ในการกำกับดูแลให้พระไปดูนะมันมีคณะหนึ่งเขาเรียกว่าพระวินัยธรทั้งหลายนี่
อ่าพระวินัย
ครับ
ค่ะ
ธร
ใช้เงินหนึ่งล้านบาทงบประมาณโดยผมไปดูในรายละเอียดนะใช้เงินล้านเดียวกำกับดูแลพระสงฆ์ทั้งประเทศอ่ะ
อา
ทั้งประเทศเลยเหรอฮะ
ทั้งประเทศได้เงินล้านเดียวนะ
อืม
ๆค่ะ
แล้วนี่มันมันจะรอดเหรอเพราะนั้นเงินตนต้องให้ให้พระวินัยธรทั้งหลายนี่แต่ละจังหวัดไปกำกับดูแลพระที่ไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่ให้เอาเอามาอยู่คือบางทีไม่ปฏิบัติชอบนี่ไม่ได้หมายความว่า กระทำผิดวินัยถึงปาราชิกนะอาจารย์นิดๆหน่อยๆซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ดูแลแล้วมันไม่ดีเนี่ย ต้องมีพระ คณะ ชุดหนึ่งเขาเรียกว่าพระวินัยธรเนี่ย
ครับ
เข้าไปกำกับดูแล
อืม
ในแต่ละจังหวัดไม่ใช่เงินล้านเดียวทั้งจังหวัดได้ยังไงเหมือนพระพยอมไม่ตั้งงบไป
ครับ อืม
นี่เดียวนะร้านเดียวนะนี่
ครับ
มันจะมีปัญหาเรื่องที่นะ
ค่ะ
ต้องมีที่กำกับดูตรวจสอบด้วยในเงินส่วนนั้นน่ะ
อา
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้พระโยมไม่มีใครช่วยเหลือเพราะเราไม่มีเงินดูแลในจุดนี้
อืม
เขาขอบเขตผิดถูกนะนี่เลยเลยกราบเรียนว่ามันเป็นเรื่องต้อง ต้องต้องช่วยกันน่ะ
ค่ะ
ต้องมีสัมมาทิฏฐิ
ค่ะ
ต่อพระสงฆ์ครับ
ค่ะน่าจะเหลือเวลาสักประมาณ
ครับ
สอง นาทีสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวให้ท่านละ หนึ่ง นาทีแล้วกันช่วยฝากถึงพี่น้องพุทธศาสนิกชนเนื่องในวันเข้าพรรษา สิ่งที่พุทธศาสนิกชนอยากเห็นอยากจะร่วมมือกันในการปฏิรูปพระพุทธศาสนาให้ดียิ่งขึ้นท่านละหนึ่งนาทีค่ะขออนุญาตค่ะ
ท่านก่อนเลย
ครับ ผมครับสสนิยมเวชกามาเนี่ยนะ
ครับ
ในฐานะเป็นสสจากจากวัดจากฝ่ายวัดเติบโตมาจากวัดบวชเรียนเขียนอ่านจากชีวิตลูกชาวนาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากเชิญชวนพี่น้องชาวพุทธทั้งหมดช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนาแล้วก็มาช่วยกันเดินหน้าต่อไปเพื่อจะอุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนา
ค่ะ
ครับ
ให้ ให้อยู่ใน ในวิธีการที่ถูกต้อง จิตสำคัญที่สุดนะฮะพุทธศาสนาสอนเรื่องจิต
ค่ะ
ครับ
ถ้าจิตสงบมีความสุขทุกอย่างมีสงบมีความสุขหมดเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าต่อไปนี่
ครับ
ชาวพุทธเราถ้าหากเกิดมาช่วยกันดูแลพระดูแลพุทธศาสนา ไม่ไม่ไม่แต่ห้าพันปีหรอกครับต่อไปก็ไปเรื่อยๆพระเดินเดินไปได้พุทธศาสนานี่
ศาสนาของเราจะเดินต่อได้
จะต่อไปครับ
อ่าค่ะ
ครับ ครับท่านเพชรวัฒน์ครับ
ก็ในฐานะที่เป็นเป็นเด็กวัดเหมือนกันนะ
ครับ
<laughs> อันนี้ก็เด็กวัดไอเด็กวัดทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
ครับคือขอให้เราชาวพุทธเนี่ยมั่นนะมั่นในพุทธนะฮะ เพราะศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์นะ
ครับ
ใครทำยังไงได้อย่างนั้นไม่มีไม่เหมือนศาสนาใดในโลกนะ
อืม
ศาสนาพุทธนี่มีอยู่เรื่องเดียวก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ค่ะ เป็นศาสนาที่สอนเรื่องเหตุผล
วันนี้เออ
อืม
มันเป็นเหตุผลนะฮะถ้าคุณทำไม่ดีคุณก็ได้ไม่ดี
ค่ะ
มันง่ายๆดังนั้นให้เรามั่นในพุทธไว้นะมั่นในพุทธก็คือวันนี้วันสำคัญ
ครับ
ประเพณีเราทำยังไง เห็นไหมใส่ชุดขาว
ค่ะ
ครับ
ทำบุญกัน
ครับ
ต้องรวมพลังแต่ ดีขึ้นนะฮะผมว่าสมัยก่อนเนี่ยก็ยังเล็กๆน้อยๆตอนนี้เนี่ยสังเกตได้นะครับวันสิ้นปี
ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนสมัยเราเป็นเณรๆเนี่ย
อ่ะไปปาร์ตี้
โอ้โหได้ไหมฉลองชัยเที่ยงคืน
<laughs> รอบบ้านฉลองกันอ่า
ตอนนี้เป็นยังไง
เข้าวัดครับสวดมนต์ข้ามปี
สวดมนต์ข้ามปี
อ่า
อืม
ขอให้ดำรงอย่างนี้ไว้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ผมดีใจว่า สิ้นปีเนี่ยสวดมนต์ข้ามปีโอ้โหมีความสุขกันทั่วหน้า
ดีใจที่เห็นหนุ่มสาวหันมารักพระพุทธศาสนาใส่ใจในการปฏิบัติตามวิถีพุทธมากยิ่งขึ้น
ฮ่าครับ ใจให้มั่น
ค่ะ
เจอสิ่งดีแล้วต้องรักษาไว้
อ่าถือว่าไม่บ่อยนะฮะที่เราจะได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยกันเรื่องของแนวทางการทำอย่างไรครับ
ค่ะ
เรื่องของพุทธศาสนาในบ้านเรานั้นจะเดินหน้าและก็ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านทั้งดรเพชรวัฒน์และดรนิยมนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่
ดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ะ
ครับดีครับผู้ชมครับ
ครับ คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการ The People Show แล้วนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับ วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ